นับตั้งแต่นี้ไปคือประวัติหลวงปู่จำนงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธรรมะ ซึ่งถอดมาจากหนังสือล้อวันเกิดหรือหนังสืออนุสรณ์ในวาระอายุครบ แปดสิบหก ปี หรือ สิบสาม พรรษาของหลวงปู่ ภิกษุสงฆ์ที่บวชเข้ามาอาศัยในร่มเงาพระศาสนา โดยมีจุดประสงค์มุ่งแสวงหามรรคผลเพื่อพ้นทุกข์ พ้นเวียนว่ายในวัฏสงสารนั้น แม้โดยความเป็นจริงแล้วจะมีไม่มาก แต่ในจำนวนนั้นก็มีภิกษุผู้เท่านามหลวงปู่จำนง กิติภัทโท รวมอยู่ด้วยรูปหนึ่ง
ที่อาตมาบวชนี้ไม่ได้สนใจกับเรื่องสักการะหรือชื่อเสียงอันเป็นเรื่องมายาโลกอย่างที่หลายคนเขาสนใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นอาตมาผ่านมันมาหมดแล้ว แต่อาตมาอยากเดินตามรอยพระพุทธเจ้าไปสู่วิมุตติ ความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร
นี่คือคำพูดน้ำเสียงจริงจังฟังชัดของหลวงปู่ ท่านพูดตั้งแต่วันแรกบวชที่หน้าโบสถ์ แม้วันนี้เวลาผ่านมาแล้วสิบกว่าปี ท่านก็ยังพูดเหมือนเดิม ปู่จำนงไม่ประสงค์จะเกิดใหม่ จึงตั้งใจฟาดฟันกับตัณหา เฝ้าระวังผัสสะทุกเวลา ดับตัณหา การเกิดใหม่จึงไม่มี หลังเกษียณอายุราชการ ซึ่งตำแหน่งสุดท้ายคืออาจารย์ใหญ่โรงเรียน ชุมชนบ้านคำแดง ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ก่อนหน้าจะเข้าสู่การอุปสมบท บังเอิญวันหนึ่งได้พบวารสารเสียงปลุก ซึ่งเป็นวารสารรายไตรมาส จัดพิมพ์เผยแพร่โดยมูลนิธิเผยแพร่ชีวิตประเสริฐ ในวารสารฉบับนั้น มีนักเรียนชายคนหนึ่งเขียนจดหมายไปถามว่า อิทัปปัจจยตา แปลว่าอย่างไร พระซึ่งเป็นผู้ตอบคำถามได้อธิบายว่า
เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัย ถ้าไม่อาศัยสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สิ่งนี้ก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อมีอวิชชา ก็มีตัณหา เมื่อมีตัณหา ก็มีอุปาทาน เมื่อมีอุปาทาน ก็มีทุกข์ เมื่อไม่มีอวิชชา ไม่มีตัณหาอุปาทาน ทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มี
พอจิตหลวงปู่จำนงได้สัมผัสกับความหมายของคำว่าอิทัปปัจจยตา หลวงปู่ถึงกับตะลึงงัน ความอัศจรรย์ใจพลันบังเกิดขึ้น ขณะเดียวกันถ้ำมืดแห่งอวิชชาที่มืดมิดอยู่ภายในจิตก็ระเบิดตูม ความไม่รู้ ความมืดบอด ความโง่เขลางมงายแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆ หลวงปู่เล่าว่าขณะนั้นแสงสว่างแห่งปัญญาได้สว่างเจิดจ้าขึ้น มองเห็นวิธีการดับทุกอย่างแจ่มแจ้ง สิ้นสงสัยในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ คำว่าสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นถูกต้องนั้นแท้จริงมันคืออย่างนี้เอง เกิดมาอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี เพิ่งจะรู้วันนี้เองว่าแก่นศาสนาคือเรื่องอิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้ พระธรรมก็คือสิ่งนี้และเป็นอริยสงฆ์ได้ ก็เพราะเข้าใจและปฏิบัติอยู่ในเรื่องนี้ จะมีใครบ้างที่รู้ว่าหลวงปู่จำนงรู้อย่างเดียวกันกับที่พระสารีบุตรรู้ ก่อนจะออกบวชนั้นพระสารีบุตรท่านมีนามเดิมว่า อุปติสสะ เป็นชายหนุ่มในตระกูลคหบดี วันหนึ่งอุปติสสะไปเจอพระอัสสชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ กำลังเดินบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เกิดความเลื่อมใสจึงเดินติดตามไปขอสนทนาด้วย ในการพูดคุยกันนั้น อุปติสสะได้ฟังประโยคสั้นๆจากพระอัสสชิว่า
สิ่งใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุและความดับของสิ่งเหล่านั้น
พลันนั้นอุปติสสะก็เกิดดวงตาเห็นธรรม เพราะแจ่มแจ้งในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นๆล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา โดยความหมายก็คือสิ่งใดๆที่เกิดจากเหตุปัจจัย อาศัยสิ่งอื่นเกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยดับ สิ่งนั้นก็ดับตามเหตุปัจจัย ที่จริงมันก็คือเรื่องอิทัปปัจจยตานั่นเอง เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ